นะครับวันนี้วันศุกร์ ที่ 21 นะครับก็ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับสาระธรรมที่จะนำเสนอในวันนี้ นะครับวันนี้วันศุกร์ ที่ 21 นะครับก็ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับสาระธรรมที่จะนำเสนอในวันนี้ ที่จะนำเสนอในวันนี้ หัวข้ออริยทรัพย์ 7 นะครับ อริยทรัพย์คืออะไรท่านบอกอริยทรัพย์เนี่ยคือทรัพย์อันประเสริฐนะครับหรือทรัพย์ทั้งหลายขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับวันนี้แพ้อากาศอีกแล้วโรคประจำตัวนะครับ อริยทรัพย์หมายถึงทรัพย์อันประเสริฐหรือว่าเป็นทรัพย์ของพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นคุณงามความดีที่มีอยู่ภายในจิตใจนี่แหละนะครับท่านบอกว่าเป็นทรัพย์ที่ดีและก็ประสมบัติที่มีอยู่ภายนอกนะครับ เป็นสิ่งที่เราควรจะสั่งสมติดตัวไปให้มากๆนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์ที่สามารถติดตามเราไปได้ในอนาคตชาติมีอยู่ทั้งหมด7อย่างนะครับ ใน7อย่างนี้จริงๆในเบื้องต้นนะท่านแสดงอริยทรัพย์มี5ประการก็คือศรัทธาศีลพหุสัจจะจาคะและปัญญานะครับแล้วก็มาเพิ่ม อริยทรัพย์เป็น7อีก2หัวข้อก็คือฮิริโอตัปปะซึ่งนะครับเดี๋ยวจะอธิบาย ในธรรมทั้ง7หมวดนี้นะครับ อริยทรัพย์ข้อที่1คือศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อและเลื่อมใสและเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเชื่อนะครับก็คือความเชื่อที่มีเหตุมีผลนี่แหละนะครับเป็นความเชื่อที่ไม่ได้เกิดจากการคิด นึกการเชื่อที่ถูกเหตุผลที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นศรัทธานะครับโดยทั่วไปนะครับในเบื้องต้นท่านบอกมีอยู่4ประการคือ1ศรัทธาเชื่อผลของกรรมก็คือเชื่อว่าการทำความดีความชั่วเนี่ยเรียกว่ากุศลกรรมกับอกุศลกรรมนั้นมีอยู่จริงนะครับ ประการที่2นะครับ ประการที่2เชื่อว่าวิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรมก็คือเชื่อว่าใครทำดีย่อมได้ดีใครทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับใครทำดีนั้นเรียกว่ากุศลวิบากนะครับก็นำให้เกิดในสุคติภูมิบ้าง ในประวัติการก็ให้ได้รับอารมณ์ที่ดีๆบ้างนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์พินแสดงไปแล้วที่ท่านอาจารย์พินแสดงไปแล้วนะครับ ส่วนใครทำกรรมชั่วนะครับใครที่ทำกรรมชั่วนะครับผลแห่งกรรมชั่วก็จะนำให้ไปสู่อบายภูมิไปให้ไปสู่อบายภูมิไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างนะครับและในประวัติการยังทำให้ได้รับอกุศลวิบากตกแต่สิ่งไม่ดีความทุกข์ความเดือดร้อนเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายอันนี้เป็นผลแห่งกรรมชั่วดังนั้นใครที่เชื่อเรื่องผลแห่งกรรมเรียกว่ามีวิปากศรัทธาอันที่3กรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตนใครทำกรรมเช่นไรไว้ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นด้วยตนเองนะครับก็คือ ใครทำความดีหรือความชั่วเขาผู้นั้นแหละจะเป็นผู้รับผลของกรรม ศรัทธาข้อนี้เป็นการให้เราเชื่อว่าใครทำใครได้นะครับไม่ใช่ว่าคนหนึ่งทำกรรมแล้วจะ ผลแห่งกรรมจะไปตกทอดให้กับคนอื่นเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ศรัทธาข้อที่สี่คือตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ขององค์พระสัมพุทธเจ้านะครับอันนี้ก็คือเชื่อในพระปัญญา หรือเชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์นี้แหละเรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธาเพราะฉะนั้นใครที่สั่งสมศรัทธาในสี่หัวข้อนี้เชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องผลของกรรม เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนแล้วก็เชื่อในปัญญาการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธานี้แหละจะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวท่านข้ามภพข้ามชาติเลยนะครับ แม้ท่านเกิดชาติหน้าได้คบกับมิจฉาทิฏฐินะครับก็จะสอนท่านว่าบาปบุญไม่มีแต่ศรัทธาที่ท่านสั่งสมไว้ในอดีตชาตินะครับก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่ามันจะไม่มีได้ยังไง กรรมดีผลแห่งกรรมก็ต้องมีด้วย นะครับ แม้เราอาจจะไม่ได้เจอการตรัสรู้ของพระเจ้าในโอกาสต่อไปนะครับเราก็จะเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมนะ ศรัทธาเป็นอริยทรัพย์เพราะเป็นทรัพย์อันประเสริฐที่ติดตามตัวเราไปในอนาคตนะครับ อริยทรัพย์ข้อที่สองคือศีล ศีลที่สองคือศีล ศีลคือเครื่องควบคุมกายวาจาให้มีความเรียบร้อยไม่ล่วงประพฤติผิดไปในทุจริตนะครับ ศีลนี้เป็นสิ่งที่ เราจะต้องรักษาให้ดีนะครับสำหรับฆราวาสทั่วๆไปศีลห้า เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์การลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จนะครับเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมาเหล่านี้ถ้าท่านสั่งสมศีลห้า ให้ดีนะครับให้สะอาดให้บริสุทธิ์ในชาตินี้ได้ ศีลนี้แหละจะติดตามข้ามภพข้ามชาติไปด้วย ข้ามภพข้ามชาติไปด้วยแม้ท่านเกิดชาติหน้านะครับ ยังไม่มีใครสอนท่านเลยว่าการฆ่าสัตว์ไม่ดีนะครับ จิตใจท่านเนี่ยจะมีความอ่อนโยนก็คือไม่มีความคิดที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีแต่คิดที่จะมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายโดยธรรมชาติเพราะท่านลังเผยไว้ท่านก็ไม่มีจิตคิดจะหยิบจะลักนะครับ คู่ครองของใครเราก็ไม่มีจิตคิดจะล่วงเกินนะครับ แล้วก็เรื่องเครื่องดองของเมาการโกหกดื่มเครื่องดองของเมาจะไม่อยู่ในจิตใจของพวกเราเลยเพราะอะไรเพราะว่าคนที่รักษาศีลด้วยดีแล้วเนี่ยศีลนั้นก็จะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวเราไปในอนาคตตัวเราไปในอนาคตชาตินะครับชาติหน้าเกิดมาเราก็จะมีคนเป็นคนที่มี ความรู้สึกว่ามีศีลโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ครอบคลุมถึงจารีตศีลอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ศีลที่งดเว้นจากบาปทุจริตก็เรียกว่าจารีตศีลนะครับยังมี วาริตศีลนะครับเรียกว่า วาริตศีลนะครับเรียกว่าวาริตศีลหรือข้อวิรัตงดเว้นจากทุจริตคือการล่วงศีลนั่นแหละ ยังมีศีลอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าจารีตประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษเลยนะครับเช่น ประเพณีต่างๆที่ดีงามนะครับที่ต่างๆที่ดีงามนะครับที่สืบทอดกันมาความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายรู้จักนะครับที่จะมีวาจาสุภาพอ่อนโยนพวกนี้ท่านจัดเป็นจารีตศีลทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้น ใครที่ มีความกตัญญูกตเวที สะสมไว้ในชาติเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามนะครับมี ความประพฤติที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามีการรักษาจารีตศีลไว้เป็นอย่างดีเมื่อเกิดชาติหน้าท่านก็จะเป็นคนที่ รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับคนที่ อกตัญญูเพราะเขาไม่ได้สั่งสมเรื่องของจารีตศีลตัวนี้ไว้นะครับ อริยทรัพย์ข้อที่3คือพหุสัจจะโอ้พหุสัจจะนี่สำคัญมากเลยนะครับท่านบอกว่า คือการได้ฟังได้ศึกษาศิลปวิทยาการต่างๆที่ไม่มีโทษในทางโลกนะครับ ก็คือการเรียนความรู้เพื่อ ทำมาหากินนี่แหละนะครับสร้างฐานะต่างๆนะครับเพื่อเลี้ยงชีพนี้ก็จัดว่าเป็นพหุสัจจะในทางโลกนะครับใครที่ มีความรู้มากนะครับจากการเล่าเรียนศึกษาด้วยความตั้งใจก็จะเป็นคนมีความรู้ทางโลกเวลาจะสนทนากับใครสนทนากับใครใครมีปัญหาเกี่ยวกับทางโลกก็สามารถ ให้คำปรึกษาได้นะครับ ส่วนพหุสัจจะอีกประการหนึ่งเขาเรียกว่าความรู้ในทางธรรมนะครับ สนใจศึกษาพระธรรมทั้งหลายนะครับในพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกโดยพระหมวดของพระอภิธรรมนี้แหละนะครับยิ่ง ศึกษาเล่าเรียนมากจะยิ่งเกิดความรู้ความเข้าใจในการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมากนะครับดังนั้น ผู้ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาพระอภิธรรมเนี่ยนะครับมีหลายๆท่านเลยนะครับบอกว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นคนโทสะแรง นะครับหงุดหงิดง่าย ใครพูดจาไม่ดีดิฉันก็ชอบด่าว่าด้วยคำหยาบๆคล้ายๆไม่สุภาพเลยหลังจากมาเรียนพระอภิธรรมเนี่ยนะครับเริ่มเห็นโทษของโทสะแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มมีสติแล้วเวลาโกรธก็จะควบคุม ให้ความโกรธเนี่ยอยู่แค่ในใจ ไม่ล่วงออกมาทางกายวาจานะครับก็คือสามารถข่มความโกรธได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับจนคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยนะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงก็มีการชมเชยว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไป เรียนศึกษาพระอภิธรรมเนี่ยนะครับจิตใจสงบเยือกเย็นขึ้นมากนะครับไอ้ความโทสะความโกรธนะลดไปเยอะเลยนะครับก็เลยเห็นคุณค่าของการศึกษาเล่าเรียนธรรมะนี่แหละนะครับดังนั้น คนที่ยิ่งศึกษามากฟังมากจะเกิดปัญญายิ่งมากนะครับเมื่อเกิดปัญญามากก็จะเป็นผู้มีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในพระธรรมนั้นสามารถจะช่วยตอบปัญหานะครับตอบปัญหาเกี่ยวกับธรรมะให้ผู้อื่นได้เข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นคนกล้าแสดงออกไม่ประมาทเมื่อถูกถามนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีพหุสัจจะมากๆนี่แหละอนาคตนะครับสามารถที่จะ เป็นผู้เผยแผ่ธรรมเป็นผู้ช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้เพราะว่าเป็นผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะที่ถูกต้องมาอย่างดีแล้วนะครับดังนั้นพหุสัจจะจึงจัดเป็นอริยทรัพย์อีกข้อหนึ่งเพราะว่าสามารถติดตามเราไปในอนาคตชาติเลยนะครับ แล้วเกิดชาติหน้าเราก็จะมีความ รู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเราอยากจะศึกษาธรรมอยากจะฟังธรรมอยากจะไปหาความรู้ทางธรรมนะครับเพราะว่า เขาติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะครับเป็นทรัพย์ที่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาได้ก็จัดเป็นอริยทรัพย์ข้อที่3อริยทรัพย์ข้อที่4คือจาคะนะครับจาคะคือการสละการบริจาคนะครับหมายถึงการสละแบ่งปันสิ่งของของตน ให้แก่คนที่ควรแบ่งปันนะครับสังเกตนะแม้จาคะก็ต้องมีการรู้จักพิจารณาก่อนว่าใครที่ควรแบ่งปันให้ใครที่ไม่ควรแบ่งปันให้นะครับก็คือ ควรจะแบ่งปันให้กับผู้ที่กำลังเดือดร้อนนะครับต้องการความช่วยเหลือ หรือแบ่งปันให้แก่ การทำประโยชน์สุขส่วนรวมของหมู่คณะต่างๆเป็นต้นดังนั้นการสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อความสุขของผู้อื่น นะครับเบื้องต้นเนี่ยเป็นการขจัดความตระหนี่ในทรัพย์ที่มีอยู่ในจิตของตนให้ออกไปในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เป็นการกำจัดความเห็นแก่ตัวของเรานะครับแล้วก็รู้จักที่จะสละ ให้แก่ผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับโดย ให้เขานำไป ทำประโยชน์สุขแก่เขาได้นะครับไม่ใช่ทำเกิดทุกข์กับเกิดโทษให้เขานะครับในส่วนนี้ครับ ขออภัยนะครับ ดังนั้นจาคะนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับจาคะ บางทีเราก็เรียกว่าการให้ทานนั่นแหละ การให้ทาน เป็นสิ่งดีนะครับคุณจะสละ ฝึกอบรมให้มีความคุ้นเคยมีความชำนาญในการให้ทานหรือการบริจาคอยู่บ่อยๆ อย่างที่ท่านอาจารย์ประพินได้แสดงไว้ในเมื่อสักครู่รายการที่แล้วนะครับว่าคนที่ รู้จักสละแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเกิดมาชาติใดก็ไม่ลำบากขัดสนนะครับฐานะ พอมีอันจะกินนะครับหรือว่าคนที่ชอบ สละช่วยเหลือผู้อื่นบ่อยๆมากๆนะสละโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ที่จะเกิดกับตนหวังแต่ประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้อื่นเนี่ย ชาติต่อไปเนี่ยเกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็มีอยู่มากนะครับแต่สำหรับสำคัญนะครับว่า ไอ้การสละทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับแม้เราบอกว่าให้ตั้งอธิษฐานไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่าแม้ การให้ทานของเราจะเป็นปัจจัยให้เรามีโภคทรัพย์ในชาติหน้าเป็นจำนวนมากก็ขอให้เราอย่าไปยินดียึดติดในโภคทรัพย์เหล่านั้นนะครับขอให้เรามีจิตที่จะใช้โภคทรัพย์ที่เกิดจากทานกุศลในปัจจุบันชาตินี้แหละในการสร้างทานกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์แก่มรรคผลนิพพานโดยส่วนเดียวดังนั้น จาคะหรือการให้ทานอย่างนี้เรียกว่าเป็นทานบารมีด้วยเลยนะครับดังนั้นจาคะเป็นสิ่งที่ควรสั่งสมนะครับทุกวันนี้ เห็นคนที่เขากำลังประสบทุกข์ป่วยไข้ด้วยโรคโควิดเนี่ยหลายคนก็บริจาคทรัพย์ไปช่วยทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับซื้อเตียงพยาบาลบ้างอุปกรณ์ ครุภัณฑ์เครื่องมือการแพทย์ต่างๆนะครับมากมายเห็นแล้วก็น่าปลื้มใจน่าอนุโมทนากับทุกท่านนะครับเขาเรียกว่าการช่วยเหลือผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงโอกาสที่เดือดร้อน นะเป็นกรณีพิเศษนั้นท่านสงเคราะห์เป็นกาลทานด้วยนะครับมีอานิสงส์มากเลยทานเหล่านี้ ดังนั้น ผู้ที่มีการสละมีความบริจาคมีการให้ทานในปัจจุบันนี้อยู่เนืองๆการให้ทานนี้จะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวไปในชาติหน้าด้วย ไม่ว่าเกิดชาติใดท่านก็จะเป็นผู้มีความถึงพร้อมในการให้ทานที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นะครับ อริยทรัพย์ข้อที่5คือปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้นะครับ ความรู้จักเหตุผลที่ถูกต้องรู้ว่าสิ่งใดเป็นคุณเป็นโทษนะครับเหล่านี้เป็นต้น หรือเรียกว่ารู้สภาพธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงนะครับ รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์เราก็หมั่นทำให้มากขึ้นเช่นมหากุศลทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุ10ทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นสิ่งที่เราควรทำทั้งนั้น รู้ว่าสิ่งใดไม่เป็นประโยชน์หรือมีโทษนะครับเช่นพวกการล่วงบาปทุจริตทั้งหลายล่วงอกุศลกรรมบท10ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับควรจะลดละให้น้อยลงให้หมดไป นะครับก็คือรู้ในสิ่งที่ควรและไม่ควรแล้วก็รู้ ทั่วถึงเหตุผลถึงสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำเหล่านี้แหละดังนั้น ใครที่มีปัญญาจะเป็นผู้มีความฉลาดเฉลียวฉลาดนะครับทั้งทางโลกทางธรรมเลยจะเป็นคนที่ รู้จักคิดเหตุผลต่างๆที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ปัญญานี้ท่านบอกว่า มีอยู่3ระดับนะครับระดับ พื้นๆเรียกว่ากรรมสกตาปัญญาก็คือมีปัญญารู้ในเรื่องกรรมและผลของกรรมในเบื้องต้นนะครับวิปัสสนาปัญญา มีปัญญาเข้าไปรู้สภาพรูปนามนะครับอันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณนี่แหละนะครับเข้าไปเห็นรูปนามโดยความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ปัญญาที่สูงสุดเรียกว่าโลกุตระปัญญาเป็นปัญญาที่สามารถประหารอนุสัยกิเลสให้หมดสิ้นทำให้เราพ้นจากวัฏทุกข์ได้แน่นอน ส่วนเหตุให้เกิดปัญญานะครับ ท่านก็บอกว่าได้แก่ สุตตมยปัญญาต้องมีการศึกษาเล่าเรียนนั่นแหละนะครับหรือมาจากพหุสัจจะนั่นแหละนะครับ ต้องฟังธรรมะที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มันฉลาดในการคิดหาเหตุผลเข้าไปสู่จินตามยปัญญานะครับดังนั้นเมื่อสุตตมยปัญญาเรียนธรรมะมาแล้วเราก็มาพิจารณาเทียบเคียงหาเหตุผลจากชีวิตประจำวันของเรานะครับว่าสิ่งใด เข้ากับสภาวะธรรมใดที่เราเรียนมาแล้วนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปก็คือ ภาวนามยปัญญานี่แหละก็คือนำเอาเรื่องของ วิปัสสนาปัญญาที่เราเรียนมาแล้วนั่นแหละมาน้อมสู่การปฏิบัตินะครับให้ เห็นความเป็นรูปเป็นนามโดยปราศจากตัวตนนะครับแล้วก็เข้าไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์ก็จะเป็นปัจจัยให้เข้าไปสู่โลกุตระปัญญาในอนาคตดังนั้น เรื่องของปัญญานี้นะครับเมื่อเราศึกษาจนเกิดความรู้ติดตัวแล้วก็จะติดตามเราไปในอนาคตชาติจึงจัดว่าเป็นอริยทรัพย์ข้อที่5นะครับ คนที่สั่งสมปัญญาไว้เกิดชาติใดปฏิสนธิก็จะเป็นมหาวิบากญาณสัมปยุตมีปัญญาติดตัวไปตั้งแต่เกิดเลยนะครับส่วนข้อที่6ที่7ก็คือหิริโลโอตตัปปะนะครับท่านบอกว่า ใครที่มีอริยทรัพย์5นะครับก็เป็นปัจจัยให้เกิดสุคติได้แล้วส่วนใครที่มีหิริโอตตัปปะก็คือความละอายชั่ว ความเกรงกลัวต่อบาปนะครับซึ่งธรรมทั้งสองข้อนี้ท่านเรียกว่าเป็นสุขธรรมหรือว่าเรียกว่าธรรมะโลกบาลก็คือเป็นธรรมะคุ้มครองโลก ใครที่ มีอริยทรัพย์5แล้วยังเพิ่มหิริโอตตัปปะอีก2ข้อเข้าไปเนี่ยนะครับ ท่านจัดว่าเป็นเทวธรรมด้วยนะครับเป็นหนทางให้ไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลกสุคติโลกสวรรค์ได้นะครับอันนี้ดังนั้น ใครที่สั่งสมหิริโอตตัปปะไว้ในชาติปัจจุบันก็จะติดตามข้ามภพข้ามชาติเกิดชาติหน้าท่านก็จะมีความละอายชั่วกลัวบาปมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับตั้งแต่พอจะรู้เดียงสาอันนี้เป็นต้น ดังนั้นทรัพย์ทั้ง7ประการนี้จึงชื่อว่าอริยทรัพย์นะครับเพราะว่า เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ที่มีในโลกนี้เป็นทรัพย์ที่สามารถจะติดตาม เราไปได้ในอนาคตชาตินะครับแล้วก็ เป็นทรัพย์ที่เราควรจะสั่งสมให้มากๆนะครับก็เอาโลกิยทรัพย์นี่แหละมาแปลงเป็นโลกุตตรทรัพย์หรือแปลงเป็นอริยทรัพย์ได้นะครับ เวลาก็หมดลงพอดีนะครับท่านที่ มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณี 0867508338